ทางด้านของกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ระดมเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายพร้อมกับเรือและเจ็ตสกีเข้าไปช่วยชาวหาดใหญ่ที่ติดอยู่ในน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ สามร้อย ปีค่ะ หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาได้ส่งกำลังชุดตอบโต้ภัยพิบัติกว่า ยี่สิบ นายพร้อมเรือท้องแบนสองลำและเจ็ตสกีสองลำเดินทางไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่และไม่สามารถเดินทางออกจากพื้นที่น้ำท่วมได้เองโดยออกเดินทางเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของคืนที่ผ่านมาทางด้านของนายฉัตรชัยกำจรกิจการนายกสมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชาพร้อมกับคณะผู้บริหารได้ร่วมกันปล่อยขบวนและมอบสิ่งของจำเป็นอาทิเช่นอาหารแห้งข้าวสารและน้ำดื่มเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและครอบครัวที่อยู่ติดในบ้านระดับน้ำสูงหลายเมตรก่อนออกปฏิบัติภารกิจนายฉัตรชัยและนายมาโนชอุ่นตระกูลทองได้ให้โอวาทและอวยพรเจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญหากพบสถานการณ์เสี่ยงให้ประเมินและวางแผนใหม่เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างปลอดภัยสูงสุดทั้งต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่